มันทำลายสุขภาพ มันทำลายสังคม ข้าพเจ้า รู้แล้ว จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาด
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาด
ข้าพเจ้ารู้แล้ว
ข้าพเจ้ารู้แล้ว
ข้าพเจ้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาด
ข้าพเจ้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาด
ข้าพเจ้ารู้แล้ว
ข้าพเจ้ารู้แล้ว
ว่ายาเสพติด
ว่ายาเสพติด
เป็นสิ่งไม่ดี
เป็นสิ่งไม่ดี
ทำลายสมอง
ทำลายสมอง
ทำลายสุขภาพ
ทำลายสุขภาพ
ทำลายสังคม
ทำลายสังคม
ข้าพเจ้าจะไม่ยุ่งกับมันเด็ดขาด
ข้าพเจ้าจะไม่ยุ่งกับมันเด็ดขาด
ด้วยวาจานี้
ด้วยวาจานี้
ด้วยสัจจะนี้
ด้วยสัจจะนี้
หากแม้ข้าพเจ้า
หากแม้ข้าพเจ้า
ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน
ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน
ผลกรรมที่ข้าพเจ้า
ผลกรรมที่ข้าพเจ้า
คงจะได้รับ
คงจะได้รับ
คือความหายนะ
คือความหายนะ
ข้าพเจ้าขอสัญญา
ข้าพเจ้าขอสัญญา
จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาด
จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาด
ทั้งหมดกราบลงไปกับพื้น3 ครั้งให้สัจจะสัญญากับตัวเองแล้ว สามเณรท่านใด ได้วางสัจจะไปแล้ว แล้วไม่ประพฤติปฏิบัติด้วยเหตุด้วยผล สิ่งที่ จะต้องเจอนะก็เหมือนกับที่ผมได้นำเสนอเพราะยาเสพติดมันไม่ได้ดีกับพวกเราเลย ขอให้สามเณรนะครับ เมื่อรับรู้แล้วว่ามันไม่ดีก็อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาดตบมือ
สามเณรจิตอาสาโรงเรียนบ้านใหม่วิทยา สาธุสาธุสาธุ
ก่อนจะกลับ นั่งตัวตรงๆ